ฉันคือแม่ทัพแห่งนรก
จงดูซะหอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
จงดูให้เต็มตาความน่ากลัวของมัจจุราช เธอ ตายซะ
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ข้าจะส่งไปยมโลก
ล้มเหลว เนี่ยนะ
ช่วงอีกครั้ง
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก แหวงดาบ ฟาดฟันลม ปีกแห่งความมืด เยื้อ
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว จงกลายเป็นเถ้าธุลี น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เสร็จข้าละ
น่าตลกสิ้นดี
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย ความโกรธของข้า ไปซะ
ชอดช่วงอีกครั้ง
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
ยาฮู
น่าตลกสิ้นดี
ไปซะ
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด
อายุทมินเอ๋ย
จงกลายเป็นเถ้าธุลี น่าตลกสิ้นดี
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงเจ้าเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
ตายซะ ทุกคน
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู <laughs> เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
กำลัง
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
เพื่อคว้าชัยชนะ
ที่นี่
ล้มเหลว
หลุมศพของแก
เนี่ยนะ